ครับท่านผู้ชมมื้อนี้มาเจอกับป้าบังอ่อนครับผมขี่รถพ่วงมาพูนฝันดีว่าซั่นโอ้ยอยากบอกพี่บอกน้อง เจ้าคือบ่มาสองงวดแล้วว่าซั่นถือทั้งสองงวดครับผมงวดที่ผ่านมานี่ฝันได้แปดแปดโอ้ยเข้าตรงๆบ่ได้กลับไปเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยจังสิกลับจังได๋ล่ะเนาะเลขแปดแปด <laughs> นี่จะกลับไปซื้อใหม่อีกกันแล้วว่าเพิ่นฝันดีเด้อครับงวดนี้ก็ฝันดีอีกครับผม แต่ว่าสิเป็นเลขตัวใดสิเป็นเรื่องเล่าวสิเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากป้าบังอ่อนเนาะกำลังมาฮอดครับผมขี่รถมาจอดปุ๊บอยู่นี่ก็พากันตั้งกล้องเลยไปครับบ่หลายยายห่าง ไปฟังจากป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 ้าบังอ่อนว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดที่ถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวไปฟังชัดๆจากปากป้าบังอ่อนเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาด้า channel วี สอง และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ สตาด้า channel ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมไปฟังชัดๆจากปากป้าเลขครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าบังอ่อนครับผม
สวัสดีครับป้าบังออนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าบังอรสวัสดีค่ะ
เพิ่นเป็นลูกหลานองค์ปู่พญานาคครับผม เพิ่นจะเป็นคนมีเส้น
ครับผม
มีเส้นจักหน่อย บางครั้งก็เป็นองค์ปู่พญานาคมาหาเพิ่นบางครั้งก็เป็นผีญามาพาไปเอาตัวเลขครับผม เข้าเรื่อยคือกัน แต่ว่าก็ห่างหายไปบ่ได้มาสองงวดบ่
ค่ะ
เนาะมันมันเนื่องว่าเดินทางไกลครับผมก็เลยบ่ได้แวะมาทางไกล ครั้งนี้ล่ะครับ ผมสิเอาสามตัวเด็ดๆไปฝากพี่ตอนน้องเนาะแม่นบ่ป้าได้สามตัวอยู่แม่นบ่
แม่น สามตัวก็ได้อยู่
นานเอาเว้าเลยป้าเอาเลย
งวดที่ผ่านมากับเขาบ่คะ
เข้าอยู่ก็ถูกอยู่บ่หลายดอก คน คนซื้อเลขบ่หลายนะ
บ่
ก็เข้ามาอยู่สองงวดอยู่
โอ้พวกผมบ่บ่ได้มาสองงวดเข้าทั้งสองงวด
ได้ตัวใดคะงวดที่ผ่านมา
งวดว่างหั้นก็ถูกแปดแปด งวดก่อนนั่นก็ได้อิหยังล่ะ
อืม
ฝันเห็นแม่ใหญ่เพิ่นตายนั่น ฝันว่าได้หาม หามศพเลานะ แต่ว่าเลขมันก็ไปออกห้าแปดบ่รึอิหยังแปดห้าบ่ มันออกนำบ้านเลขที่เพิ่นห้าหนึ่ง เอ้อ แปด อิหยังล่ะ
พอเสี่ยงก็จำบ่ได้เนาะครับผมเนาะแต่ว่าจำได้แต่ว่าสาม
หนึ่งห้าแปดบ้านเลขที่เพิ่นนั่นนะ
คืองวดหนึ่งหันสามแปดแปดจำได้อยู่ แต่ว่าส่วนมาก เลขตองเลขเลี่ยง เลขตองนี่มักจะเป็นของป้าบังอ่อนละเพิ่นมักเว้าอยู่เรื่อยครับผมเลขตองเนาะ
จ้า
โอ้งวดหนึ่งหันได้ได้แปดแปด
จ้า
อืม
ก็ได้บ่หลายดอก <laughs>
ฮะงวดนี้เอาสามตัวเด้อให้พี่น้องเด้อเอาสามตัวตรงเด้อป้า
จ้า
เอาเอาว่าเลยงวดนี้
งวดนี้ก็ฝันเห็นแม่ใหญ่ผู้เพิ่นตายงวดแต่ก่อนนี่เดือนที่ก็แล้วนั่นล่ะ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นมาชวนไปทำงาน ก็ ก็ไปนำกันกับเลานั่นล่ะ แต่ว่าเขาก็บ่รับเลาเดะ เขาก็รับ อั่น ป้าคนเดียวเพิ่นว่า
รับแต่ป้าบังอ่อน
แม่น เพิ่นว่าบ่ทันเฒ่าอยู่ เพิ่นว่าคน คนนั้นเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นว่าเขาเลยบ่รับเลา
อื ม
แต่ว่าไปกับเลา บัดนี้ไปก็มีแต่เห็นแต่ผีหลอกเดะ เห็นแต่ผี
อ้าว
อยู่หม้องหั้นน่ะ มีแต่ผี ก็ แต่ว่าเขาว่าสิรับ แต่ว่าเขาหั้นบ่ให้อยู่นำ เขาก็ไล่หลบมาเรือน
อ้าวเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
บ่รู้คือกัน เพิ่นก็ไล่หลบมา
อืม
หม้องว่าสิรับเฮ็ดงานนั่น
ครับ
ครับ
เออ เขาไล่กลับมา ก็ย่างมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย แต่ว่าก็ ก็ได้ลูกน้อยอยู่เดะ แต่ว่าเลขนั่น ผีบ่นั่นล่ะมันบอก ผีที่ไปเห็น
ผีซุมหม้องว่าสิไปเฮ็ดงานนั่น
แม่น มันบ่ให้อยู่นำเดะ
มัน มันเป็นโรงงานบ่ป้าหรือมันเป็นเป็นอิหยัง
มัน มันเป็นโรงงาน มันเป็น สิไปเฮ็ดงานก่อสร้างหั้นล่ะไปเฮ็ดตึกเฮ็ดหยังหั้นล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไปเห็นมีแต่ผี
อื
แต่ว่าเขาเจ้าก็
ม
ก็ไปกับเด็กน้อยผู้หนึ่งกับแม่ใหญ่นั่นล่ะ
แม่ใหญ่นั่นก็แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ที่ฝันเกี่ยวกับเลางวดก่อน
เสียชีวิตไปแล้ว
แม่น
อืม
เขาบอกมานั่นหนึ่งหกหนึ่ง เลขน่ะ
หนึ่งหกหนึ่ง
แม่น
เลขหาบครับผม
อั่น ไปกับแม่ใหญ่นั่น แม่ใหญ่นั่นก็อายุเลาแปดสิบเก้าปีเดะ
แปดสิบเก้าปี คุณยายไปสิไปนำกัน
แม่น แม่น
อืม
แต่ว่าเลาก็เสีย แต่ว่าเขา เขาก็มาส่งฮอดเรือนอยู่ มาส่ง
อืม
มาส่งป้านะ
เขาขี่รถมาส่งบ่หรือจั่งใดหรือเขาตั้ง
บ่ย่างมา
ตั้งพากันย่างมาส่ง
ย่าง
อืม
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา เขา เขาย่าง
อืม
เดี๋ยวใครเอาอยู่
มาส่ง
ครับ
เขาเขา เขาบ่ให้อยู่ หมายความว่ามีแต่คนตายแล้วเขาบ่ให้อยู่
อื
เขาว่าสิรับทำงานตอนแรก
ม
เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว มันบ่แม่น มันบ่แม่นคน มันมีแต่ผี
โอ
ครับ
เขาเลยบอกว่าบ่ให้อยู่นำ
้
บ่ให้หยัง เขาไล่หลบมา
อืม
แต่ว่าเขาก็บอกเลขบัดทีนี้ พวกไล่หลบมาน่ะเขาบอกเลข
ครับ หนึ่งหกหนึ่งนี่บ่
แม่น หนึ่งหกหนึ่ง
อืม
เลขเขา เขาบอก เขาไล่กลับมา
เว้าง่ายๆป้าบังอรไปสมัครงานนำคุณยายที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วอายุแปดสิบเก้าปีไปนำกันกับเด็กน้อยอีกผู้หนึ่ง
แม่น
แต่ว่าพวกที่ว่าจะรับเราเฮ็ดงานนั่นก็มีแต่ผี
แม่น
อ๋อ
เขาบ่ เขาบ่ให้อยู่นำ
เขาก็เลยบ่ให้เราอยู่นำ
แม่น เขาไล่กลับมา
เพราะว่าเราบ่แม่นผีเราเป็นคน
เป็นคนน่ะ
อ๋อ
เว้ามาก็เอาแล้วล่ะบัดนี้
อ้าวแขนขนขนคิงลุกอีกแล้วครับผมพู้นน่ะขนแขนตั้งสลากเลยโอ๊ยเบิ่งแหน่ท่านผู้ชม
คันเว้าก็เป็ นย้านผี คันเป็นจั่งซี้มาแต่ใด
แม่นแต่ว่าเอาเดะ เออเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ยขน
คันเว้ายามใดมันเป็นจั่งซี้
ครับโอ้ยพูดนะ
ขึ้นตึงกึ่งเลย
ผมคิง
เออขน
มันเป็นเองมัน
ลุกเลยครับ
คิงลุก
มันสิมาจั่งซี้ล่ะข้อย
อืม หนึ่งหกหนึ่ง
อือ
หนึ่งหกหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้อยู่นำเพิ่นว่า
แม่น
สิรับเฮ็ดงานอยู่แต่บ่ให้เจ้าอยู่นำเพราะว่า
แม่น
เจ้าบ่คือกันกับหมู่ข้อย <laughs> จั่งซี้นะครับผม
บ่คือเพิ่น
บัดห่าสิมาเพิ่นก็บอกเลขนำหนึ่งหกหนึ่งอืมไปนำคุณยายที่เสียชีวิตไปแล้วครับผมอายุเพิ่นแปดสิบเก้าปีเนาะป้าเนาะ
จ้า
อืมอ้าว
ครับ
ถามหยัง
บ่มีแนวถามนะครับ
ฮ้วย <laughs> บ่มีแนวถาม
<laughs>
<laughs> ก็หวังว่าคงสิเข้าใจเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวคันบ่เข้าใจได้บ่เที่ยงสิเว้าย้อนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสรุปให้ฟัง คือป้าบังออนนี่ไปกับคนหนึ่งเป็นคุณยายอายุแปดสิบเก้าปีครับเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว ไปสมัครงานกับเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยผู้หนึ่งเป็นสามคน ไปสมัครงานคล้ายๆว่าจะเฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหละครับผมสิเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าเป็นงานก่อสร้าง แต่ว่าผู้ที่จะรับสมัครผู้จะให้เฮ็ดให้งานเฮ็ดนั่นมีแต่ผีว่าซั่นเขาเจ้าก็อยากให้เฮ็ดนำอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้อยู่นำบัดนี้ เพราะว่าป้าบังออนเราเป็นคนที่มีชีวิตมีมีหนำซ้ำเพิ่นก็บอกง่ายๆซะเป็นลูกหลานองค์ปู่พญานาคนำเพิ่นจะเป็นคนมีเส้นนำเว้าเว้าตามตรงนี่แหละครับผม เขาเจ้าเลยบ่ให้อยู่นำเขาเจ้าเลยไล่หนีมาไล่หนีมาแล้วก็ก่อนจะมาเพิ่นก็เลยบอกเลข บอกเลขหนึ่งหกหนึ่งครับผม กับอายุคุณยายที่เสียชีวิตไปแปดสิบเก้าปีเนาะป้าเนาะ
จ้า
เอาสิเอาอายุเพิ่นนำ
จ้า
อืมนี่ล่ะครับผมไผมาก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะหนึ่งหกหนึ่งครับผม เป็นผี มันมันมันแสดงว่าแนวนั้นเขาเจ้าก็สิอยู่เป็นกลุ่มเขาเจ้าเด้เนาะสิเป็นหมู่บ้านเขาเจ้าจังซี่เนาะ
แม่น
เป็นหมู่บ้านเขาเจ้าเฮาเป็นคนเฮาเข้าไปนำเขาเจ้าเขาเจ้าเลยไล่เฮาหนีมา
จ้า
แต่ว่าตามจริงเขาเจ้าก็อยากให้เฮ็ดนำอยู่เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะแต่ว่ามันอยู่คนละชาติละภพแล้วเขาเจ้าก็เลยบ่ให้อยู่นำแต่ว่าเขาเจ้าก็เลยว่าโอ้จังไดก็ว่าสิให้เราเฮ็ดงานนำอยู่ก็เลยมาส่งมาส่งเลยบอกเลขบอกเบอร์ครับผมให้โชคให้ลาภมาหนึ่งหกหนึ่งอายุคุณยายที่เสียชีวิตไปแล้วที่เพิ่นพาไปนั่นอายุแปดสิบเก้าปีไผมักแคปหน้าจอเบิ่งเด้อครับผมเนาะพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางป้าบังออนนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอยู่ครับผมบางครั้งบ่แม่นความฝันเด้เป็นหลานเด็กน้อยใกล้ๆบ้านล่ะมาบอกแม่นคือกันเพิ่นมาบ่งวดนี้บ่ป้าเพิ่นบอกหรือยัง
งวดนี้เพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้อยู่ใบหนึ่ง
ตัวไหนครับผม
มันสี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
แม่น
โอ้เพิ่นดึงให้
แม่น
เอาพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะบ่ได้เขียนลงให้เนาะครับผมเนาะสี่เจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งแปดเก้าให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมเพราะเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของค้าของขายครับผมไผใดไปขายของดีดีครับผมเนาะสีพึ่งน้องช้างให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมขอบคุณป้าบังออนหลายๆครับ
ครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างด้วยกันบรรพทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา